วันนี้เราจะมาแปลงร่างเป็น เอนเดอร์แมน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันนะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันเลยทุกคน ไป
それでもただもう一度だけ会いたくて、あなたの言葉にうなずき信じた私は一人置き去りに時は過ぎる見えていたはず。
เอาโอเคทุกคนเดี๋ยวจะมาเริ่มแปลงร่างกันเลยทุกคน หนึ่ง สอง สาม โอเคทุกคนซึ่งตอนนี้ก็ได้แปลงร่างเป็น เอนเดอร์แมน เป็นที่เรียบร้อยทุกคนนะ โอเค ซึ่งภารกิจในวันนี้ของเรานะคือเอาชีวิตรอดให้ครบหนึ่งวันนั่นเองทุกคนนะ โอเคทุกคนมาซึ่งตอนนี้เราก็ต้องไปหาต้นไม้ตัดกันนะทุกคน โอเคไป เอาโอเคทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะมา craft pickaxe กันเลยนะ โอเค pickaxe นะ อ่า นี่ อืม ถ้ำอยู่ไหนเนี่ย ถ้ำอยู่ไหน ฮัลโหล ถ้ำ อืม อยู่ไหน หาไม่เจอนั้นเราขุดลงไปเลยละกัน โอเค เอ้ย เจอหินแล้วโชคดีเลย โอเค โอ้โห โอเค ขุดข้างบนด้วยละกันนะ เพราะว่าตัวเราสูงเกินไป โอเค อุ้ย เจอเหล็กด้วย สุดยอด โอเค เดี๋ยวเราทำ pickaxe หินก่อนละกันนะ โอเค ป่ะ วางตัว craft แล้วก็ทำ นี่เลย stone pickaxe มา นี่ขุดเหล็กเลย เย่ โอ้โห ถือว่าโชคดีมากเลยนะ ขุดมาปุ๊บ เจอเหล็กปั๊บเลยนะ ถือว่าสุดยอดเลย อื้อหือ โอเค แล้วก็จะ craft อ่า ดาบนะ ขวานด้วยนะ แล้วก็ furnace โอเค เยี่ยมไปเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปออกเดินทางกันต่อเลยทุกคนนะ โอเค อุ๊ย เจอแมนชั่นด้วยทุกคน ถือ ถือว่าโชคดีมากเลยทุกคน โอเค เราจะไปสำรวจแมนชั่นกันเลยทุกคนนะ โอเค เราจะไปสำรวจว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะ ลอง warp ดูดิ มัน มัน warp ไม่ได้ทุกคน มัน warp ไปไกลไม่ได้อะ โอเค warp ได้ ตรงนี้ warp ได้นะ คือ warp ไปไกลๆไม่ได้ทุกคน นี่คือข้อเสียนะ โอ้โห เฮ้ย ทางเข้าอยู่ไหนอะ ทางเข้า เฮ้ย ลอง warp ดู โอเค เฮ้ย โอ้โห ไป warp ต่อ warp ต่อ warp warp ดิ เออ warp เออ สุดยอดเลย ไม่ต้องเดินกันแล้วแบบนี้ warp กันเลยดีกว่า warp เลยดีกว่าทุกคนแบบนี้ โอเค โอ้โห เฮ้ย เจอทางเข้าเลยทุกคน เยี่ยมไปเลย เจอทางเข้าแล้ว โอ้โห มืดมากข้างใน โอ้โห มันอยู่ได้ไงเนี่ย พนักงานโรงแรมอยู่ไหนวะ พนักงานโรงแรมอยู่ไหนเนี่ย ลองหาดูพนักงานอยู่ไหนนะ อืม หาไม่เจอ หาไม่เจอ เฮ้ย อยู่ไหนวะพนักงาน อ๋อ อยู่นี่ไง เจอแล้ว โอ้โห ขอสังหารละกัน นี่เนี่ยข้อหาบริการแย่ นี่เนี่ย โอ้โห โอ้โห ขวาน มันใช้ไปได้ไงเนี่ย มันจะพังแล้วนะ โอ้โห เอ้ย เจออีกตัวว่ะ ขอจัดการเลยละกัน จัดการเลยละกัน เฮ้ย มันมา มา โอเค โอ้โห สุดยอดเลย โอ้โห ข้างบน เตะเพียบเลย monster โอ้โห ซอมบี้ ขอหาเรื่องหน่อยละกัน นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห กระจอกมาก creeper บ้าง creeper creeper โอ้โห มัน มันจะระเบิดแล้ว เราลองหนีก่อนดูกันนะ หนีดิ warp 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 ดิ โอ้โห ทำไมไม่ warp วะ ทำไมไม่ warp อ่ะ โอ้โห เฮ้ย โอเค ไป เราจะลองเข้าไปข้างในดูนะทุกคนนะ โอเค แล้วก็ warp เข้าไป แล้วก็สังหารเลยจ้า สังหาร เฮ้ย เอ้ย มันมา มันมา มา เฮ้ย อย่านะ อย่านะ อุ้ย โอเค โอ้โห อืม ไป เฮ้ย มันหนี มันหนี ตัวนั้นมันหนี ตัวนั้นมันหนี แล้วก็จัดการ เฮ้ย มันหนีว่ะ มันหนี มันหนี ทุกคน มันหนี มันรู้ มันรู้ทุกคน มันรู้ว่ามันจะไม่อยู่แล้ว นี่ อืม โอ้โห เก็บเลย โอเค ขอซ่อมขวานหน่อยละกัน โอ้โห ซ่อมได้แค่นี้ ไป เราไปต่อกันดีกว่า ไปต่อ ไปต่อ โอเค อุ้ย อีโวเกอร์ อื้อหือ เจอนักเวทสักทีมา มา นี่เนี่ย โอ้โห ได้โทเทมมาด้วยนะ เฮ้ย มันมา เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน โอเค ใช้โล่กันไว้ก่อน แล้วก็ สังหาร อื้อหือ โอเค โอ้โห เกือบตายแล้วเมื่อกี้ โอ้โห เจอมัน โอ้ จะเช้าแล้วนี่นะ โอ้โห จะเช้าแล้วนี่นะทุกคน ไป เราออกเดินทางกันต่อเลยทุกคนนะ รู้สึกว่าในนี้มันจะไม่มีอะไรเลยนะ โอเค เราจะวาร์ปลงไปข้างล่างแล้วกันนะ นี่แน่ โอ้โห เฮ้ย วาร์ปทันว่ะ เออ แต่เสียเลือดนิดหน่อย โอเค ไม่เป็นไรนะ ไป โอเค โอ้โห วาร์ป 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 มา อุ้ย เจอถ้ำนะทุกคน รู้สึกว่าแร่คงจะไม่สำคัญในตอนนี้นะทุกคน เพราะว่าคลิปมันกำลังจะจบแล้วทุกคน โอเค ขอวาร์ปเล่นหน่อยละกันนะ โอเค โอ้โห โอเค วาร์ป อื้อหือ วาร์ปไม่ทัน โอเค ก็หากใครชอบคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องผมด้วยทุกคน แล้วไปเจอคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
No, you'll never be alone, be alone, be alone. No, you'll never be alone, be alone, be alone. No, you'll never be alone, be alone, be alone. No, you'll never be alone, be alone, be alone. No, you'll never be alone, be alone, be alone. No, you'll never be alone, be alone, be alone.